ทำไมจ้าวลู่ซือถึงยืนกรานที่จะออกจากเวยโปเพราะเบื้องหลังที่ว่านั่นก็คือทางเวยโปกับต้นสังกัดของเธอนั้นมีความสัมพันธ์ต่อกันเดิมเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับผมจ้าวลู่ซือนั้นได้ประกาศว่าเธอนั้นจะทำการลบบัญชีเวยโปของเธอซึ่งมีผู้ติดตามกว่า สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านคน และก็ได้ทำการประกาศอำลาแพลตฟอร์มเวยโปอย่างเป็นทางการพร้อมกับประโยคที่ว่าถึงจะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรจริงๆก็ต้องลบอยู่ดีลาก่อนและในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะผมบัญชีของเธอนั้นก็ขึ้นสถานะว่าไม่สามารถเข้าชมได้ซึ่งการกระทำนี้ครับผมไม่ใช่การระบายอารมณ์ชั่ววูบของทางดาราแต่เป็นการฉีกกระชากนะผมให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างโซเชียลมีเดียบริษัทเอเจนซี่ของศิลปินและกลุ่มทุนที่อยู่เบื้องหลังนั่นเองซึ่งต้องขอบอกเลยนะครับผมว่ารายได้หลักของเวยป๋อมาจากค่าโฆษณานะและค่าโฆษณาหลักๆนะครับผมของเวยป๋อเจ้าใหญ่ที่สุดนั่นก็คือทางอาลีบาบานั่นเองโดยทางอาลีบาบานะผมได้ทำการเข้าถือหุ้นของเวยป๋อตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะซึ่งทั้งสองฝ่ายนะผมก็ได้ตกลงกันอย่างลึกซึ้งทั้งด้านโฆษณาการส่งเสริมอีคอมเมิร์ซและรวมไปถึงการโปรโมทภาพยนตร์และละครนั่นเองและยังรวมไปถึงแอปพลิเคชันเถาเป่านะครับผมแต่ในปัจจุบันนะครับผมทางอาลีบาบานั้นเริ่มที่จะทำการดึงแพลตฟอร์มซื้อขายในเครือของตัวเองนะครับผมยังทางเถาเป่านั้นทำการปรับปรุงกลยุทธ์ของทางเถาเป่านะผมให้มันดูคล้ายกับทางเวยป๋อมากขึ้นนั่นเองซึ่งอาจจะเป็นการสุ่มเสี่ยงนะครับผมต่อธุรกิจหลักของทางเวยป๋อและเนื่องจากว่าทางอาลีบาบาและผมมีความสัมพันธ์กับทางเวยป๋อนี่เองทางจ้าวลู่ซือนะผมก็ได้ตระหนักได้เลยว่าบริษัทในเครือของทางอาลีบาบานะผมนั่นก็คือทางอาลีบาบาพิกเจอร์นี้ได้รับการถือหุ้นนะผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Galaxy Cool Entertainment ผ่านกองทุนในเครือนั่นเองซึ่ง Galaxy Cool Entertainment นะครับผมนั่นก็คือบริษัทต้นสังกัดของทางจ้าวลู่ซือซึ่งทาง Galaxy Cool Entertainment บริษัทต้นสังกัดของทางจ้าวลู่ซือนะผมจะต้องดำเนินการให้มันสอดคล้องกับบริษัทในเครือของอาลีบาบาเช่นในการพัฒนาโปรเจกต์ละครภาพยนตร์นะครับผมหรือแม้กระทั่งการโปรโมทศิลปินจะต้องให้ความร่วมมือกับแพลตฟอร์มในเครืออาลีบาบาเช่นเวยป๋อเถาเป่าโหยคู่เป็นลำดับแรกและก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่าทำไมละครของจ้าวลู่ซือซะส่วนใหญ่มันนั้นถึงไปโผล่ในแพลตฟอร์มโหยคู่เป็นลำดับแรกนะและพอฟังมาถึงตรงนี้นะครับผมหลายคนก็น่าจะเดาออกแล้วว่าทำไมเหตุผลของทางจ้าวลู่ซือนะผมถึงต้องทำการลบบัญชีเวยป๋อไปนั่นเองเนื่องจากว่าทาง Galaxy Cool Entertainment นะครับผมได้มีทาง Alibaba Picture นะถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นดังนั้นผมช่องทางในการโปรโมทศิลปินและรวมไปถึงภาพยนตร์ซีรีส์นั้นจะต้องเป็นช่องทางเวยป๋อเป็นลำดับแรกซึ่งทางจ้าวลู่ซือผมก็จะตัดขาดจากทางเอเจนซี่หลักของเธอโดยการลบผู้ติดตามบัญชีเวยป๋อนะครับผมนับ สามสิบเอ็ด ล้านคนซึ่งการลบบัญชีเวยป๋อนะครับผมที่มีผู้ติดตามกว่า สามสิบเอ็ด ล้านคนนี้นั้นก็ถือว่าเป็นการตัดช่องทางทำรายได้นะผมทางบริษัทต้นสังกัดไปอันเนื่องมาจากว่านะครับผมการที่ทางจ้าวลู่ซือนั้นมีบัญชีเวยป๋อผู้ติดตามกว่า สามสิบเอ็ด ล้านคนนี้มันก็ถือว่าเป็นไพ่ต่อรองนะผมที่ทางบริษัทนั้นสามารถไปทำการเจรจากับทางแบรนด์ต่างๆให้มาทำการสนับสนุนได้และเมื่อขาดเวยป๋อไปแล้วนั้นช่องการหารายได้ผ่านศิลปินดาราของทางบริษัทต้นสังกัดนั้นก็จะน้อยลงด้วยซึ่งสุดท้ายนี้นะครับผมไม่ว่าสถานการณ์ระหว่างจ้าวลู่ซือกับบริษัทต้นสังกัดมันน่าจะจบลงอย่างไรแต่เอาเป็นว่าพวกเรานะผมก็คอยติดตามดูกันไปแล้วกันสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ